บ๊ายบาย ลานกางเต็นท์กิ่วลมครับ ลานกางเต็นท์ที่สูงที่สุดวันนี้เราต้อง ลากลับก่อนครับ วันนี้เราก็เดินทางกลับชลบุรีเลยครับ นี่ครับขยะ ใครไปเที่ยวตาม อุทยานครับ เอาขึ้นมาได้ก็ต้องเอาลงกลับได้นะครับ เราก็ต้อง นำขยะกลับลงไปทิ้งข้างล่างด้วยนะครับ บ๊ายบายครับพบกันที่ชลบุรีครับสวัสดีครับ
ครับถึงเวลาที่เราต้องเดินทางกลับ ขากลับนี้เส้นทาง ที่ใช้ลงนี้ก็คือ มีความชันต่อเนื่องนะครับ การใช้เบรก การใช้ Paddle Shift บวกขึ้น 2 ระดับ จะช่วยให้รถ Honda City e:HEV มีการดึงรถมาให้ไหลเร็วเกินไปครับ แต่เราก็ยังต้องแตะเบรกช่วยครับ เพราะว่าการทด ของ Honda City e:HEV ยังไม่รุนแรงหรือหนักหน่วง เพียงพอที่เราจะไม่แตะเบรกครับ เห็นภาพแบบนี้นะครับ อย่าว่าไม่ชันครับ ชันนะครับ ขาลงก็คือ เราจะไม่เหยียบคันเร่งเลยครับ พูดง่ายๆคือ จนถึงพื้นครับ และถนนก็มีความมันวาวครับ ข้างถนนจะมีเศษกิ่งไม้ เศษใบไม้ครับ อันนี้ครับคือตัวแปรสำคัญครับ ที่จะทำให้รถเราลื่นไถลได้ครับ สังเกตว่าถนนมี2เลนนะครับ แต่ว่า รถส่วนมาก จะวิ่งกันตรงกลางครับ สังเกตตรงกลางได้ครับว่า จะมีแต่รอยล้อรถครับ และสองฝั่งจะเป็นเศษใบไม้ เศษกิ่งไม้ครับ ถ้าเราไปวิ่ง ริมครับ จะเกิดอาการลื่นครับ ผมลองแล้วครับ ลองช่วงหนึ่งมันจะเกิดอาการลื่นครับ เหมือนรถมันจะไถลครับ เพราะมันมีความลื่นของถนนครับ ก่อนที่จะลงจากดอยครับ ผมก็ได้ปล่อยลมยาง
นี่ก็ลงปักแล้วนี่ลงชัน
ออกอีกนิดนึงครับ เพื่อให้เกิดความนิ่มครับ เพื่อให้หน้ายางสัมผัสพื้นถนนได้มากขึ้นกว่าเดิมครับ เพื่อความปลอดภัยสูงสุดครับ เราจะต้องทำทุกอย่างครับ เพราะว่า ขาลงนี่มีความอันตรายกว่าขาขึ้นมากครับ ได้ยินคำว่า ขึ้นเป็นลงตายไหมครับ การขึ้นเขาเนี่ย
มีแต่หมอกครับเต็มไปหมดครับ
อันตราย อันตรายไม่เท่ากับขาลงนะครับ
มองอะไรไม่เห็นแล้ว
ขาลงเนี่ยถ้าลงไม่เป็นครับ ลงแบบสุ่มสี่สุ่มห้าถึง อาจเกิดอุบัติเหตุรุนแรงได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ให้ ท่านผู้ชมได้ดูบรรยากาศสองข้างทาง ขาลง ลานกางเต็นท์กิ่วลมครับ ว่ามีความเขียวชอุ่ม
เป็นเมื่อก่อนตรงนี้ถ้าไม่ลาดซีเมนต์นะโอ้โห
ขนาดไหนครับ ดูหมอกครับหม
ขึ้ นสนุกน่าดูนะปั่นเนินขึ้นเนิน
อกจัดมากครับ หมอกแรง อากาศก็เย็นสบายครับ
รถเก๋งขึ้นไม่ได้เมื่อก่อนนี่เป็นทางดินนะหน้าฝนเนี่ยโอ้โหปั่นกันก็
มันเป็นอะไรที่วิเศษมากครับ ลานกางเต็นท์กิ่วลมดอยผ้าห่มปก
ตอนนี้ระนาดแล้วนะ
อยากให้ท่านผู้ชม ท่านไหนว่างก็หาโอกาสมาสัมผัส บรรยากาศที่ หาไม่ได้ง่ายๆครับ บรรยากาศที่
หนาวเหรอลูก
สายรักธรรมชาติต้องหลงไหลครับ
หนาวไหมครับ
ดูครับดูสองข้างทางครับ
หนาว
กิ่งไม้ใบไม้ ใบไม้เต็มข้างถนนเลยครับ
แม่ปอยปิดแอร์ข้างหลังให้ลูกดิ
ถนนจากสองเลนก็กลายเป็นเลนเดียวครับ
ปิดดิ
หนูว่า
จังหวะที่มีรถสวนเข้ามาครับ
อ๋อปิดกระจก
เราจะต้อง หลบครับ ทีนี้จังหวะที่เราลงมา มันอยู่เนินชันครับ
อ๋อปิดกระจก
ถ้าเราหลบแล้ว ล้อเราไปสัมผัสกับใบไม้ใบสนครับ หรือกิ่งไม้ เราจะเกิดอาการแถครับ รถเหมือนมันจะแถมันเบรกไม่อยู่นะครับ เพราะมันมีความลื่นครับ เพราะช่วงนี้ ฝนก็ตกเยอะนะครับ ฝนตกเยอะทำให้เกิด ตะไคร่น้ำครับ
ธรรมชาติจริงดูดิ หมอก
บางคนก็ขับรถลงเขา ไม่รู้ครับว่า สภาพถนน แบบนี้ควรจะขับลงแบบไหนครับ เพราะว่าสภาพถนนแต่ละที่ แต่ละภูเขาแต่ละดอยก็ไม่เหมือนกันครับ เราต้องอาศัย การสังเกตครับ
หมอกหนัก
เราเรียกง่ายๆว่า ต้องมีประสบการณ์ในการ
ไม่คิดว่าฝน
ขึ้นลงเขาบ่อยๆครับ แล้วเราจะรู้ว่า
นู่น ลุ้นว่าฝนตกอยู่ที่ดอยอินทนนท์แต่ไม่ได้มาลุ้นว่าอยู่นี่ฝนจะตก
การลงเขาแบบนี้ เราควรจะใช้ทักษะแบบไหน ทักษะนี่สำคัญมากครับในการขึ้นเขาลงเขาครับ
นี่เป็นจุดชมวิวต้องเก็บภาพ
อันนี้ รอยผ้าห่มปก
แต่ไม่ให้ตกนะ
ภาพแบบนี้เราจะพลาดไม่ได้
บรรยากาศแบบนี้ก็ ลงไปเก็บภาพนิดๆหน่อยๆให้ครับ
โอ้
พวกนั้นเวลามันนอนไม่ค่อยหลับแล้วมันนอนเพลินกัน
เพื่อความสวยงามครับ มันสวยจริงๆครับ
ใคร
เต็นท์นั่นวัยรุ่น
ระหว่างทางครับ
อืม
ข้างหน้านี้เราก็มาถึงสามแยกครับ ด้านซ้ายจะไปบ้านเล็กในป่าใหญ่ครับ
แยกสามแยกมันไป
ถ้าเราตรงไปเราก็กลับทางเดิมครับ บรรยากาศนี้เมฆหมอกมันหนาจริงๆครับ
โอ้มีรอยรถมาว่ะ
บรรยากาศที่ขับรถลำบากครับ
ใครจะไปอ่ะ
บรรยากาศแบบนี้อันตรายด้วยครับ คนที่ขับก็ต้องใช้ความระมัดระวังครับ
ลงไปเก็บลูกเลย ไม่มาแล้วก็อยากเก็บลูก
ดู ถนนก็มีแต่ใบสนครับ ใบไม้เต็มไปหมดเลยครับ บวกกับความลื่นของถนนด้วยครับ
แต่พูดถึงว่ามาหน้าหนาวก็ไม่แบบนี้นะ
ไม่อยากไปแห้งๆไปเลย
เออ
ของข้างๆนี่ก็แห้งๆไปเลย
มันไม่ชุ่มชื้นอยู่ นี่มันที่จริงพูดถึงมันก็หน้าหนาวแล้วปะ
หน้าหนาวแล้วแต่ฝนมันลงมา
เสียดายเนาะ ดอกบัวตองทอง อร่อยไหมโล
อร่อย
อร่อยก็กินนะ
ไม่อร่อย
ไม่อร่อยก็ต้องกินแกะแล้วไม่แกะแกะแล้วใครจะกิน
แม่ตาย
ไม่กินหรอกมันอ้วน
แล้วเกิดแม่จอยไหมแกะแล้วเกิดแม่จอยไม่กินหนูจะ ไม่แบบ
ก็จะปล่อยภาพให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศสองข้างทาง และเมฆหมอก ไปยาวๆแล้วครับ
หมูกระทะเมื่อคืน
จนถึงนาทีที่ 15 16 เลยนะครับ
สุดยอดไฟอ่ะ
เพื่อความเต็มอิ่ม ในบรรยากาศ
มองไม่เห็นทาง
ดอยผ้าห่มปกครับ บรรยากาศที่
บอกทางหน้าบอกทาง
หาได้ยากครับ
แล้วเกิดบ้าน แล้วห่าง
แต่เมื่อกี้เขาคงขับจนชำนาญแล้วเนาะ
โอ้ทำนานแล้วเขาอยู่แถวนี้เนาะขึ้นมาประจำ
ทำไมหนูมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
มองไม่เห็นเลยเลยดู
นิ่มใจเลี้ยวนะ
ป๊าป๊าแผนที่มันดูไม่ได้ไม่มีแผนที่ดู
ไม่ค่อยลงเหรอเนี่ย
แล้วทุกคนจะเห็นไหมเนี่ย
ดู หมอกแรงมากนะครับ เส้นทางแบบนี้
ใช้ความระมัดระวังไปผิด
หมอกแรงมองไม่เห็นเลยครับมองได้แค่เห็นนิดเดียวเองครับเนี่ย
เปิดไฟป่ะ เปิดไฟยัง
เสร็จแล้ว
ไฟหน้ารถดิยาน
ถ้าดูนะ
ไม่น่าหน่อยอ่ะ
อ้าวเก็บให้หมดเอ๊ะ ไม่อร่อยแล้วใครจะกินเราอ่ะ
ไม่เลิก ไม่น้ำเทป
หาไม่อยู่เลยก็ ไม่มีไฟ น้ำอะ
ลงยาวต่อเนื่องครับ ลงยาวยาวเลยครับ
จะเล่นต่อ
หลังนั้นมาต่อน้ำคันเยอะกว่า
แบบนี้มาจอดแบบ
ตรงนี้มองไม่เห็นอะไรเลยครับ โอ้โหหมอกแรงมากครับ
ทางไปทางไหนอะป๊าป๊า โอ้ย มองไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นอะไรเลยครับ
มองเห็นแต่ข้างข้าง
ต้องใช้ความระมัดระวังพิเศษครับ
โอ้ย
มองไม่เห็นจริงๆครับมัน
มืด
หมอกมันแรงมากครับ
ตรงนั้นมันแรงเนาะโอเคเนี่ยโอ้ยระวังวัววัววัว
โอ้ มีวัวป่าด้วยครับ
เฮ้ยบ้าไปตัวเปียกหมดเลยดูดิ
ไม่ใช่หมูป่า
เฮ้ยขนมันเปียกหมดเลยอะ มาล็อกมาแลก
หมูป่านะ
มาล็อกมาแลก
วัวพวกนี้นี่แข็งแรงดีนะ
วัวชาวบ้านอะ
ราคาคงจะแพงนะดู
เฮ้ย
เพราะว่า คุณภาพของเนื้อมันต่างกันกับวัวพื้นราบนะ
เฮ้ย
อันนี้เรื่องจริงนะ
บ้าบ้าไปแล้ว
บ้านชาวบ้านเขาอยู่ตรงไหนเขาปล่อยวัวมาถึงนี่
ไม่รู้เลย
เออชาวบ้านเขาอยู่ข้างนอกเหรอ
แล้วแบบว่าจะมาตามหาเจอ
เออ
มันก็ประมาณ
ไม่รู้เขาเลย
หนูไม่รู้ว่าชาวบ้านเขาปล่อยมาได้ถึงนี้
ขนาดเมื่อคืนนี้ตรงที่เรานอนมีเป็น10ตัวเลยเนาะ
เออ
เขาปล่อย
แล้วชาวบ้านจะตามหาเจอบ้านอ่ะ ว่าชาวบ้านตามหาไม่เคยเจอหรอก มีแต่เอาวัวเลี้ยงใหม่เลี้ยงใหม่อ่ะ
นี่เราลงมายังไม่ถึงครึ่งทางเลยครับ
บ้า
หมอกเยอะแล้วอ่ะ
ยิ่งลงข้างล่างยิ่งมองไม่เห็นเนาะ
เห็นเยอะเลย
ดีนะเขามีป้ายบอก ค่อยลงครับ
สัญญาณเสียงสำคัญแล้วครับตอนนี้
ดูการที่ยอดอินทโน
เราก็เลี้ยงความเร็วไม่ให้เกิน30ครับ การขับลงเขาคือเราต้อง ให้ความเร็วช้าที่สุดครับ
ชันที่สุด
ที่สำคัญฝนตกก่อนหน้าด้วยนะ
ถนนลื่นครับตอนนี้ช่วงนี้
ไม่เอาอ่ะ
อันนี้ชันมากครับทางลงชันมากครับตอนนี้
ตอนนั้นฉันก็ไป
เราก็ค่อยๆลงครับความเร็วเราอย่าให้ ความเร็วก็อย่าให้เกิน30ครับ20 30
7 โล 8 โลก็
ดูครับมองไม่เห็นทางครับ
แล้วมันจะมีหนูกับแม่จอยอยู่อีกก้อนไหม ไม่มีเหรอ
ไม่มีหรอกค่ะ
มี
อืม
เช้าหนูเย็นไหม
เช้าเย็นสิใส่รองเท้าไหม
ใช่
แต่เมื่อคืนนี้หนูร้อนท้องไม่เย็นเลยนะหนูบอกว่าใส่ชุดให้อุ่นใช่ไหม ใช่ไหม
เส้นทาง อันตรายมากครับ
ต้องระวังหน่อย ดูว่า ไม่มี เอาจับ แม่จะจับอันนี้ไว้ให้หน่อย
แม่แต่ว่ามันอยู่ในเขานี่มันก็เลยแบบว่า มองเยอะ
ทาง
จะแกะออกจากกันให้
มากเลย
ลงยาวเนี่ยโอ้หลายกิโลแล้วเนี่ย
หน่อย จะจับ
น่าจะลงยาวถึงประมาณ10 กิโลได้นะครับเนี่ย
แม่จะแกะออกจาก
ลงเนี่ยน่าจะ10กิโลได้นะ
เอามานี่นะ
แต่ว่าคือฝนตกแรงอยู่เนาะ
เอามานี่นะ
ฝนตกแรงอยู่
ดูจากทิศทางฝนตกมา
ใบไม้ยังเป็นน้ำแข็ง
เราจะซื้อไหม
ไม่
โอเคไหม ไม่ครับสิพูดว่า
ไม่ค่ะ
สัญญาณแต่ต้องสำคัญครับช่วงนี้ เพราะทัศนวิสัย แย่มากครับมองอะไรไม่เห็นครับ
แกะออกจากกันให้หน่อย
ทำไมหนูไม่แกะ เล่นหนู
อีก10กิโลครับถึง
เอามาดิ
ถนนหลักครับ ตรงนี้โป่งครับโป่งสัตว์ครับ
เฮ้ย
ถึงบ้านกี่โมงนะ
7 โมง 8 โมง
ตีหนึ่ง
3 โมง
ประมาณโดยประมาณนะประมาณ ว้าวดูแสงจะแบบว่ามีหมอก ทางภูเขา อันนี้ค่อยเริ่มดีแล้วใช่ไหมมา ค่อยมองเห็น ลงมาค่อยๆมาพื้นราบอ่ะ
มีทาง ขึ้นเขาปักชันครับ ขึ้นตลอดครับยาว10 กิโลน่าจะ10 กิโลได้ครับ
แล้วลงตลอดเลยใช่ไหม
บ้าน
ขอตั้งหน่อย
วันนี้ยังไม่สายยังไม่ออกมา
น้องเหรอ
เดี๋ยว
ชาวบ้านเขาคงจะเลี้ยงวัวเนี่ยแล้วชาวบ้านนี้แหละเลี้ยงวัวเขาปล่อยมันก็ขึ้นไปข้างบน
ไปไกลเนาะ
นี่ร้านค้าชุมชน
ระวังนะ
โอ้เด็กเพียบเลย
เต็มถนนเลย
หนูอยากดู
ดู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  โอ้ดูเต็มถนนเลย
ไม่ลงกันแต่เช้าเลย
เต็มถนนเลย อะไรกัน
ครับเราก็มาถึงพื้นแล้วครับ Honda City e:HEV ตัวที่เป็นไฮบริด สามารถขึ้น ดอยสูงชันได้ครับ ไม่มีปัญหาเรื่องอัตราเร่ง แต่อัตราบริโภคน้ำมัน น่าจะกินอยู่ครับ ตกอยู่ที่5โลลิตร 6 โลลิตร ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับ ด่านเก็บค่าธรรมเนียม ดอย ผ้าห่มปกครับ เส้นทางที่จะไปลานกางเต็นท์กิ่วลม นี่ครับที่ทหารครับ นี่ครับขยะที่เราเอาลงมาด้วยครับขึ้นไปเอาขึ้นไปได้ก็ต้องเอาลงมาครับขยะ เดี๋ยวเราจะหาที่ทิ้งครับ ไม่รู้ว่าจะเอาไว้ตรงไหนก็มัดไว้ข้างหลัง เนี่ย
สวัสดีครับ เที่ยวด้วยกัน Thailand ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กของเราด้วยนะครับ